มาพิษณุโลกทั้งทีไม่มาไหว้ที่นี่ถือว่ามาไม่ถึง
ค่ะ อ
อ่า
ก็คือวัดใหญ่นั่นเองเราต้องมากราบพระพุทธชิน
ืม
ใช
ราช
ซึ่งท่าน่ผู้ชมขาบอกเลยพระพุทธชินราชนะคะมีทุกบ้านจริงๆ
จริง
และพี่มิกพี่เบนซ์บอกแบบนี้เลยนะคือเรื่องราวเนี่ยทำไมหลายคนเนี่ยที่บ้านโดยส่วนใหญ่นะ
ค่ะ อ่ะ
จะมีองค์พระพุทธชินราช
เออ
เพราะหลายคนเนี่ยมาแล้วขอพรสมความปรารถนา
อ่
คุณขา
เป็นที่พึ่งทางใจของพวกเรา
า แต่ผมมีเรื่องอยากจะถามอาจารย์
ยังไง
อินเทนเลยแหละตอนนี้
ค่ะ
ผมรู้มาว่า องค์ สมเด็จพระพุทธชินราชเนี่ยหันหน้าออกมาทางนี้ที่เป็นน้ำใช่ไหม
ค่ะ
นี่ที่ตะวันตกนะอาจารย์
ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้ตอบคำถามหลายคนอันนี้ดีมากพี่มิกขอบคุณมากนะคะพี่เบนรู้ไหมหลายคนมักจะกังวลใจว่าอาจารย์ขาหนูทำยังไงดีหนูนอนหันหัวไปทางทิศตะวันตกอาจารย์ขาหนูเครียดจังเลยบ้านหนูหันไปทางทิศตะวันตกคุณไม่ต้องทุกข์ใจใดทั้งสิ้นค่ะคุณครับเพราะวันนี้เนี่ยเรามาสถานที่นี้ต้องบอกว่าองค์พระพุทธชินราชหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนั้นตอบโจทย์แล้วว่าในทุกทิศค่ะมีความหมายที่ดีเสมอ
เพราะว่า อ่าดังนั้นคือไม่ต้องวิตกจริตไม่ว่าใครก็ตามที่บางทีเราไปซื้อบ้านหมู่บ้านเนอะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
มันเลือกไม่ได้อะเนาะบางทีก็แต่
มันเลือกไม่ได้บ้านมันหันไปทางนั้นไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเพราะขณะที่องค์พระพุทธชินราชเนี่ยท่านหันไปทางทิศตะวันตกแสดงว่าทุกทิศต้องดีหมดคุณขา
อ่าอย่างนี้อุ่นใจได้เลย
สบายใจได้
ซึ่งตอนนี้เรามีเจ้าหน้าที่
อ่ะ
เดี๋ยวเขาจะเข้าไปอธิบาย
โอ้ดีจังเลย
ด้านในแต่มือเขารออยู่ด้านในเข้าไปเลยไหม
อ่ะ
ไป
ไปเลยค่ะ
อาจารย์สังเกตไหมว่าเข้ามาปุ๊บนี่จะร่มเย็นแบบทำไมถึงรู้สึกสงบรู้สึก มีพลังรู้สึกแบบ อยากนั่งทำสมาธิอยู่ในนี้นานๆ
ต้องบอกพี่มิกว่าและผู้ชมว่าสถานที่ที่เป็นศูนย์รวมของความศรัทธาเนี่ยหรือศูนย์รวมของการที่คนเนี่ยมากันเยอะๆเนี่ยจะมีความร่มเย็น
จริง
แล้วต้องบอกว่าด้านหลังของเราองค์พระพุทธชินราชสวยงามมากพี่มิก
ถ้าเกิดเป็นทางขวาเรานะ
อืม
ขวาเราก็จะมีท้าวเวสสุวรรณ
คราวนี้พอเราเห็นองค์พระพุทธชินราชฝั่งขวาเนี่ยเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณแต่เราไม่เคยเห็นองค์ท้าวเวสสุวรรณลักษณะปางแบบนี้
ถูกต้อง จะเป็นปางที่นั่งยองๆแล้วก็ถือกระบองของท่านอยู่
ค่ะ ค่ะ
เหมือนที่คออาจารย์
นี่ไงอันเนี้ยได้มาจากน้องแจ็คแฟนฉันคุณขา
อ่ะ ก็คือจะเป็นปางเฉพาะที่เห็นได้เฉพาะที่นี่เท่านั้น
ค่ะ
ซึ่งปางเนี้ยมีอีกองค์หนึ่งตั้งอยู่ด้านนอก
อ๋อ
ถ้าใครอยากจะไปกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณอย่างเดียวก็ได้ด้านนอก
ค่ะค่ะแล้วที่เข้ามากราบและสมความปรารถนาเนี่ยด้านในหรือด้านนอกพี่มิก
องค์เดียวกัน
อ๋อ
คือปางเดียวกันองค์เดียวกันแต่องค์เริ่มต้นคือองค์ที่อยู่ในนี้
องค์ด้านใน
ด้านในนี้แต่เขาทำองค์จำลองเพิ่มอยู่ด้านนอก
ค่ะ ถ้ามีโอกาสมากราบสักการะองค์พระพุทธชินราชเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้กราบองค์ท้าวเวสสุวรรณปางที่แบบปางนั่งอ่ะก็คือองค์นี้เลย
ถูกต้อง ก็คือองค์นี้แต่เพียงแค่เพราะว่าตรงเนี้ยจะไม่สามารถเอา
โอ้โห
ผ้าแดงมาผูกหรือเอาดอกกุหลาบแดงมาถวายได้
อ่า ค่ะ
ซึ่งด้านนอกจะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์เดียวกันนี้แหละ
ค่ะ
อยู่ด้านนอกซึ่งตรงนู้นน่ะจะมีเป็นชุดให้ไหว้เลยซึ่งเด็ดไปกว่านั้นคนมักจะลืม
ค่ะ ว่า
ฝั่งขวาเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณอย่าลืมไหว้ยักษ์ฝั่งซ้าย
ค่ะ ฝั่งซ้ายคืออะไรพี่มิก
ฝั่งซ้ายขององค์สมเด็จพระพุทธชินราชด้วย
ค่ะ
คืออารวกะยักษ์นั่นเอง
มีเรื่องราวไหม
มีเรื่องเล่ามาว่าท่านเป็นยักษ์คือท่านจะมีผ้าโพกผม
ค่ะ
เขาว่ากันว่าถ้าผ้าโพกผมนี่หล่นถึงพื้นเมื่อไหร่โลกนี้จะไม่มีอีกต่อไป
อ๋อ
ดังนั้นนี่คือแสดงถึงอิทธิฤทธิ์ของท่าน
ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยท่านก็ทดลองความสามารถขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะ
บอกว่าถ้าเกิดตอบไม่ได้จะทำร้ายแต่สุดท้าย
อ๋อ
ท่านตอบถูกได้ทุกข้อ
ค่ะ
องค์อารวกะยักษ์ก็เลยปวารณาตนเนี่ยว่าจะปกป้องพระพุทธศาสนาต่อมาจนถึงทุกวันนี้
นี่คือเรื่องราวคุณขาแล้วแอบไปได้ยินมาเช่นกัน
ว่า
เขาบอกว่าใครก็ตามที่มากราบสักการะองค์พระพุทธชินราชนะคะฝั่งขวานี่คือท้าวเวสสุวรรณขอพรสมความปรารถนาในเรื่องงานเรื่องใดๆก็ตามแต่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยให้มาขอเรื่องราวของความสำเร็จ
อืม ถูกต้อง
ดังนั้นเขาบอกว่าสองพระองค์เนี่ยที่เราขอซ้ายและขวาเนี่ยสุดท้ายมาปิดด้วยความสำเร็จในฝั่งซ้ายมือ
ใช่อย่าลืมไม่ใช่ไหว้แค่องค์ท้าวเวสสุวรรณ
ใช่ค่ะ
ไหว้อารวกะยักษ์ด้วย
เพราะว่าท่านเนี่ยสำเร็จในทุกสิ่ง
ใช่
โอ้โหคุณขา
ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปกราบไหว้และมี มีเจ้าหน้าที่ของทางวัด
ค่ะ
เดี๋ยวน่าจะให้ข้อมูลได้เพิ่มดียิ่งกว่าที่พวกเรามีไป และตอนนี้นะเราอยู่กับคุณโหน่งซึ่งคุณโหน่งเป็น
เป็นเจ้าหน้าที่ของพิพิธภัณฑ์
อ๋อ
สถานแห่งชาติพระพุทธชินราชครับ
อ่า
ทำไมถึงเรียกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์
ทางวัดเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีพวกโบราณวัตถุศิลปวัตถุ
ค่ะ
ครับผมที่เขามามอบถวายให้กับหลวงพ่อพุทธชินราชเยอะแยะมากมาย
อืม
อ๋อ
พอในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ก็ได้มีการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ของจังหวัดพิษณุโลกขึ้นมา
โอเค
ทีนี้มาอธิบายเรื่องท้าวเวสสุวรรณตรงนี้ดีกว่า
ค่ะ
ปางนี้เรียกว่าปางอะไรครับ
อ่าท้าวเวสสุวรรณส่วนมากเราจะเห็นแค่เป็นเป็นเป็น
องค์ยืน
ใช่องค์ยืน
ครับผมจะมีที่เดียวนะครับที่เป็นปางอ่านั่งใช่ครับผม
นั่ง แล้วองค์ท้าวเวสสุวรรณนี้ศักดิ์สิทธิ์ยังไงครับ
เป็นความเชื่อเพราะว่าคือเป็นเสนาบดีของยักษ์เลยอ่าเหมือนกับว่าถ้าคนเข้ามาไหว้เนี่ยก็คอยปกปักรักษา
อืม
ค่ะ
ประชาชนที่เข้ามาไหว้ด้วย
พระพุทธชินราชนี่กี่ปีแล้วนะครับ
อ่าตามพงศาวดารเนี่ยหล่อขึ้นปีพุทธศักราชหนึ่งพันเก้าร้อย
ตกแล้วน่าจะประมาณหกร้อยกว่าปี
ร้อยประมาณนั้น
เคยอ่านมาคือเป็นพระองค์เดียว ที่ยังอยู่ครบสมบูรณ์ผ่านมาตลอดหกร้อยปีต่อให้ผ่านสงครามมายังไงก็ไม่เคยถูกทำลาย
แล้วจริงไหมที่องค์พระพุทธชินราชเนี่ยท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันตก
ใช่ครับ
คราวนี้ด้วยเหตุผลอะไร
ก็เมื่อก่อนเนี่ยเมืองพิษณุโลกเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองเมือง
ค่ะ
อ่าฝั่งที่เรานั่งอยู่วัดสองแควเขาเรียกว่าเมืองสองแคว
อืม
อืม
ถ้าข้ามไปฝั่งนู้นเขาเรียกว่าเมืองชัยนาท
ค่ะ
อ่า
ทีเนี้ย
เมืองอะไรนะครับ
เมืองชัยนาท
เมืองชัยนาท
ค่ะ
ใช่เผอิญฝั่งเนี้ยมีพระพุทธรูปอยู่ องค์นึงก็คือพระอัฏฐารสที่เป็นพระยืนหันหน้าทางทิศตะวันออกอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ครับทีนี้พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือว่าพญาลิไทยเนี่ยองค์ท่านก็เลยสร้างพระพุทธรูปขึ้นอีกสามองค์ก็คือหลวงพ่อชินราชพุทธชินสีพระศรีศาสดา
อืม
เป็นซึ่งเป็นปางมารวิชัย
ค่ะ
อืม
หรือว่าปางที่เรารู้จักว่าปางชนะมาร
อ๋อ ค่ะ
อือฮึ
อ่าก็เหมือนเป็นกุศโลบายว่าหันหน้าไปแต่ละทิศไม่ข้าศึกที่
อ่า
ชนะทุกทิศ
ไม่สามารถจะเข้า
อ่า
อ่า
กลับมาเรื่องท้าวเวสสุวรรณต่อศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนนะ
หลายคนเขามากราบไหว้เขาก็บอกว่าเวลา เหมือนแบบขอแล้วส่วนมากจะ
สำเร็จ
สำเร็จ
อืม
ใช่
ขอเรื่องอะไรคะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่อง
ใช่ครับเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องสอบ
อ
ค่ะ
อ่าอะไรประมาณนี้ส่วนมากที่เขาที่มาขอขออะไร
่า อ๋อเรื่องสอบ
ค่ะ
เงี้ย
นี่คือเรื่องราวขององค์ท้าวเวสสุวรรณแต่อีกองค์หนึ่งต่างหากที่คนไม่ค่อยรู้จักแต่ความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอือหือพูดได้แค่นี้เลยอือหือ
ค่ะ ไม่ธรรมดา
อาละวกะยักษ์
ใช่
อุ้ยอย่างนี้เวลาคนมาขอเขาขออะไรกันนะ
เออขออะไรครับอาละวกะยักษ์
ส่วนมากมาขอก็อย่างนี้นะครับพวกเรื่องโชคลาภพวกอะไรอย่างนี้เหมือนกันความสำเร็จใช่ใช่ครับใช่
ความสำเร็จเนาะ ใช่
ขอให้จากร้ายกลายเป็นดีอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่า
เออ ท่านศักดิ์สิทธิ์มาก
จากร้าย
ค่ะ
เพราะท่าน
เออ
ท่านพูดง่ายๆท่านก็เคยร้าย
อ่า
แล้วเปลี่ยนมาดีแบบดีมากเลย
แล้วท่านก็สำเร็จ
แล้วท่านก็สำเร็จ
สำเร็จครับใช่
กับสิ่งที่ท่านเนี่ยได้ตั้งใจตั้งจิตตั้งใจ
ดังนั้นถ้าคนจะมาขอควรจะขอด้านไหนอาจารย์
ต้องบอกแบบนี้ค่ะ เราขอเรื่องราวความสำเร็จ
อ่า
ในทุกสิ่ง ไม่ว่าคุณจะขอเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยสุดท้ายมาปิดท้ายด้วยขอให้สิ่งที่ข้าพเจ้าขอจงสำเร็จ
คนเริ่มน้อยเดี๋ยวเราจะแอบพาไปดูอาละวกะยักษ์เดี๋ยวจะไปถามตรงนู้นนะเตรียมคำตอบไว้ว่าทำไมคนไม่ค่อยไปไหว้ทางนู้นเตรียมไว้นะ
ดี
ครับผม
ไป
ไป
นี่นี่ไงครับอาละวกะยักษ์
อื
และไม่เพียงแค่นั้นที่มิกบอกไว้เมื่อกี้นี่ไง
ม ห้ามเข้า
ห้ามเข้า
ใช่ครับผม
ทำไมนะ ฝั่งนู้นถึงมีพรหมให้ไหว้ท้าวเวสสุวรรณแต่ฝั่งนี้ถึงปิด ให้ยืนแค่ตรงนี้แล้วไม่มีพรหมไหว้ อาละวกะยักษ์ด้วย
ที่จริงเขาเขาก็ห้ามเข้าทั้งสองฝั่งนั่นแหละครับเพราะ
ค่ะ
อ้าวเหรอ
ว่าถ้าเพราะว่าถ้าขึ้นไปจริงๆเนี่ยคนจะไปจับไปแตะส่วนมากคนเวลาใครประชาชนเขาจะว่าเวลาก็อยากไปว่าก็อยากไปว่าใกล้ๆ
อ๋อเข้าใจ แต่
อ่าอ่า
เออขอแตะขอสัมผัสหน่อยแต่จริงๆเขาก็ไม่ให้เข้าไปถึงขนาดนั้นหรอก
เป็นไปได้เนี่ยคุณตั้งจิตอธิษฐานไม่แตะอะไรจะดีที่สุด
ค่ะ
ใช่แต่อยากรู้ว่าจริงไหมที่คนมามักจะไหว้แค่ท้าวเวสสุวรรณไม่มาไหว้ฝั่งนี้
อืม
เพราะคนไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่
คนไม่รู้
สมเด็จพระพุทธชินราช
ค่ะ
องค์แท้ดั้งเดิมก็คือองค์นี้
ค่ะ
อ่า
ซึ่งจะต้องมีท้าวเวสสุวรรณอยู่ฝั่งหนึ่งอาละวกะยักษ์อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่เวลาที่เป็นพระพุทธรูปที่บางที่ทำ
ค่ะ
จะเป็นเหมือนสิงห์หรือ
เทวดาก็มี
เทวดาหรืออะไรอย่างนั้นแทน
อ๋อ แล้วทำไมเขาไม่ทำแบบสองพระองค์ข้างๆแบบต้นสมอง
นั่นน่ะสิที่อยากจะรู้เพราะอะไร
อันนี้มันผมว่าน่า
หรือมันขึ้นอยู่กับความเชื่อของคนที่
ใช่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 ครับ
จัดสร้างเนาะ
ใช่ครับ
ผมบอกตามตรงผมรู้เพราะว่าผมมาที่นี่
ค่ะ
แล้ววันนั้นโชคดีมีคนได้อธิบายให้ผมรู้
ค่ะ
ถามอาจารย์เลยอาจารย์เคยรู้ไหมว่าฝั่งนี้มีอาละวกะยักษ์
ก็ตอบตรงคือเราไม่รู้เลยจนมารู้ผ่านพี่มิกเนี่ยแต่พอฟังเรื่องราวลึกไปอีกจากผู้รู้จากพี่มิกจากพี่เบนซ์ว่าอ๋อจริงๆแล้วคือเป็นหนึ่งบทในพระคาถาที่อยู่ในเรื่องราวขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อืม
ครับ
ก็เลยมีความรู้สึกอ๋อ มีความเป็นไปได้สรุปคือใช่เลยก็คือเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนั่นเอง
ใช่ไหม
อืม
ครั้งแรกที่เมื่อกี้ผมพามายืนใกล้ๆได้มอง รู้สึกยังไง
สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกได้เนี่ย ต้องมีอะไร
อืม
ในความเป็นพุทธคุณนะคะ
อืม
แล้วต้องบอกว่าเราเชื่อว่าใครหลายคนที่เขามากราบสักการะแล้วสมความปรารถนาเนี่ยเรามากราบเฉพาะองค์พระพุทธชินราชเนาะบางคนนะแล้วทำไมถึงสำเร็จคุณรู้ไหมว่าจริงๆทุกอย่างเนี่ยคือครบหมดเชื่อว่า
ค่ะ
องค์พระพุทธชินราชเนี่ยท่านก็ให้ให้ความรู้สึกดีๆแต่พระองค์ทั้งสองข้างก็ช่วยกันประสิทธิ์
อืม
พรต่างๆให้เกิดความสำเร็จ
ครับ
ดังนั้นฝั่งซ้ายมือที่เรามากราบสักการะที่พี่มิกถามว่ารู้สึกยังไงต้องบอกแล้วคุณต้องมาจะรู้สึกเหมือนที่เรารู้สึกตอนนี้ค่ะ
ใช่ เพราะผมเห็นด้วยเหมือนอาจารย์เรามาเจอพร้อมกันวันนั้น
ใช่
ยืนกันอยู่สองคนตรงนี้แบบ โห
ไม่เคยรู้เลย
ทำไมพลังเยอะขนาดนี้แต่
อืม
ไม่เคยรู้
ทุกอย่างมันก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะต้องพูดอย่างนี้
ความเชื่อส่วนบุคคล
อ่า
ใช่ส่วนบุคคลเนาะแล้วก็ต้องบอกว่าเอ่อถ้าเรามาตรงนี้
ค่ะ
เราไม่รู้ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้เรารู้แล้วเออ
เรารู้แล้วอืม
ค่ะ
ถ้าเรามีโอกาสเราก็มาขอหรือว่ามาแบบมากราบไหว้ท่านทั้งสองฝั่งเลยก็ดี
ใช่เพราะตั้งแต่เรารู้มาเนี่ยเราไปบอกคนอื่นว่าเราได้ไหว้ฝั่งซ้ายของพระพุทธชินราชไหมไหว้ไหว้ใคร
เราก็ไม่รู้
พอบอกกลายเป็นคนกลับมาวัดอย่างเงี้ยผมดีใจนะเหมือนผมให้คนได้กลับมาทำบุญที่วัด
ค่ะ
ครับผม
ผมยินดี
คราวนี้สรุปกันแบบนี้คุณขา เวลาคุณมาเนี่ยคุณมากราบองค์พระพุทธชินราชนะคะหลังจากนั้นคุณไปกราบองค์ท้าวเวสสุวรรณมาฝั่งซ้ายเพื่อมาขอในเรื่องความสำเร็จ
ครับ อาจารย์แนะนำแบบเมื่อกี้คือถ้าเกิดองค์ท้าวเวสสุวรรณก็เรื่องทรัพย์สินเงินทองความสำเร็จแล้วพอมาถึงองค์อารวกายักษ์
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ไปเน้นเรื่อง
ความปลอดภัยแคล้วคลาด
ความปลอดภัยอุบัติเหตุแคล้วคลาดแล้วก็ความสำเร็จ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
โอเคดังนั้นมาก็ขอกันให้ครบ
พี่มิกแต่ไม่ใช่เพียงแค่เรามากราบในองค์พระพุทธชินราช เห็นว่ามีอีกหนึ่งจุด ที่เขาบอกว่าจะเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ
แล้วผมก็ขอแถมอีกสองที่ครับ
เฮ้ยเราเกทับเกทับเกทับมาเลยเกทับมาเลย
ไอ้ ใจดีใจดี
มีวิหารพระพุทธชินสีกับวิหารพระศรีศาสดา
เอาแล้วไปเราจะได้ไปให้
อ๋
ครบ
ครบ
จะได้ครบไป
อ
ไปขอเรื่องตังก่อนเหลือกินเหลือใช้เห้ลือเก็บ
คนลุกคนลุกปะ เหลือใช ค่ะ โอเค เข้าอะไรคะเข้าซ้าย
เข้าซ้าย
พี่มิกคะ
ครับ
เป็นลายแทงอีกหนึ่งจุด
ครับ
หลังจากที่เรากราบสักการะด้านในเรียบร้อยแล้วใครอยากเหลือกิน
อ่ะ
เหลือใช้ เหลือเก็บ มาขอกับองค์พระพุทธรูปองค์นี้เลยค่ะ คุณขาหลวงพ่อเหลือค่ะนะฮะ
พระเหลือ พระเหลือ
ค่ะ
อาจารย์รู้ที่มาที่ไปไหม
อ่าแน่นอนคนนี้เลยคุณขา
อ่าเอาน่ะ
ตอนนั้นสร้างหลวงพ่อพุทธชินราช
ค่ะ
เศษทองที่เหลือก็มาหล่อเป็นหลวงพ่อเหลือ
นี่
เหลือพระเหลือนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแล้วทอง พระเหลือหรือหลวงพ่อเหลือนั่นก็เป็นทองชนิดเดียวกับหลวงพ่อพุทธชินราช
นี่
เฮ้ย
และตรงนี้คือ
อันนี้ก็เป็นวิหารพระพุทธชินสี
ค่ะ
ครับ
ครับ
ก็เป็นพระพุทธรูปที่สำคัญอีกองค์นึงเหมือนกัน
อืม
อืม
ครับของวัดหลวงพ่อพุทธชินราชเองครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งแอบทราบว่าเป็นเอ่อองค์จำลอง
ใช่ครับเป็นองค์จำลองครับองค์จริง
แล้วส่วนองค์จริง
องค์จริงไปปัจจุบันอยู่ที่วัดบวรนิเวศ
อื
อ่
ม
พระพุทธชินสี
าซึ่งย้ายไปตั้งแต่สมัย
สมัยรัชกาลที่สามครับก่อนที่จะอัญเชิญหลวงพ่อพุทธชินสีไปนี่คืออัญเชิญพระศรีศาสดาไปก่อน
ค่ะ
อ่าแล้วทีนี้ก็มาในสมัยรัชกาลที่สามกรมพระราชวังบวรมหาศักดิ์พลเสพก็อัญเชิญหลวงพ่อพุทธชินสีไปอีก
ค่ะ
คืออ๋อทั้งสองพระองค์ถูกย้ายไปในช่วงรัชกาลที่สาม
อ่าประมาณนั้นครับ
อ่าประมาณช่วงเวลาประมาณนั้น
ค่ะ
ที่ยังอยู่ ดั้งเดิมคือสมเด็จพระพุทธชินราชแต่อย่าลืมว่า
องค์นี้ก็ก็สำคัญ
เรื่องจริงคือสามพระองค์หัน ดูแลคนละทิศ
คนละทิศ
ใช่
ดังนั้นในเมื่อที่ วัดใหญ่ เมื่อคุณมาพิษณุโลก จริงๆอยู่ครบแล้ว ก็มาไหว้ดูความงดงามท่านสิ
ค่ะ
เคยเดินมาถึงด้านหลังนี้ไหม
ไม่เคยค่ะ ดิฉันบอกเลยแบบประมาณไม่อายใครเลย
เนี่ย
คือพอเรามาปั๊บ เรามากราบสักการะองค์พระพุทธชินราช
ค่ะ
แล้วก็กลับเลย
ก่อนที่จะมีพระพุทธชินราชอ่ะเป็นตรงนี้มาก่อนอ่ะให้คุณโหน่งอธิบาย
ใช่ครับ ก็จุดตรงนี้ก็คือก่อนเป็นวัดเป็นวัดครั้งแรกเลยก็คือมีวิหารหลังนี้แหละครับ
ค่ะ
องค์พระอัฏฐารสเนี่ยสร้างตั้งแต่สมัยไหน
อ่าตามนักโบราณคดีก็สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช
เนี่ยนี่คือของจริงสมัยโอ้โหตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามและไม่เพียงแค่นั้นนะ
ต้นอ่าอย่าง
ใหญ่
จะเล่าอะไรให้ฟัง
ว่า
ที่เราไปกราบพระพุทธชินราช
ค่ะ
นั่นคือวิหารนะไม่ใช่พระอุโบสถไม่
ไม่ใช่โบสถ์เหรอ อ้าว
ไม่ใช่
ด้านนู้น
โบสถ์อยู่นี่
โบสถ์คือหลัง
ด้านนู้น
เอาเนี่ยเหรอ
หลังหลังนู้นครับผมสร้าง
ใช่
อุยยา
พร้อมกันครับ
สร้างพร้อมๆกับตรงเนี้ยที่เรายืนอยู่
โอ
แล้วใน้โบสถ์คือมีพระอะไรประดิษฐานอยู่ครับ
ก็ในโบสถ์ก็จะมีเขาเรียกว่าหลวงพ่อโตหลวงพ่อโตประดิษฐานอยู่เป็นพระเป็นเป็นพระประธานอยู่ในพระอุโบสถ
ค่ะ
อ๋อ
นะครับผม
ดังนั้นเวลาที่คนมาที่นี่จะเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าคือพระอุโบสถจริงๆไม่ใช่นั่นคือพระวิหาร
เอ
นั่นคือพระวิหาร
ใช่พระอุโบสถหลักของวัดอ่ะ
อ องค์พระอัฏฐารสเนี่ยเวลาเขามาเขามาขออะไรกันคะ
อืมก็แล้วแต่ความเชื่อของเราเราอยากส่วนมากก็มาขอเรื่องความสำเร็จนี่แหละครับ
ค่ะ
อืม
อยากสำเร็จกับผมไหม
คุณสำเร็จแล้วเนี่ย
อยากพาอาจารย์ไปอีกหนึ่งจุดที่มิกเชื่อว่าอาจารย์ไม่เคยได้ดู
ฮะ ค่ะ
พระนิพพาน
เฮ้ย
จริง
เอาแล้วเอาแล้วไปพี่โหน่งพาไปแล้ว
ไป
เดี๋ยว
อาจารย์โหน่งนำนะ
แป๊บนึงนะ ก็คือเอ่อวัดที่เนี่ยมีหลายจุดขนาดนี้เลยเหรอ
เสียดายที่เวลาคนมาวัดใหญ่นะมาถึงพิษณุโลกแล้วอ่ะไหว้ไม่ครบ
ใช่
จริงๆ
มีหลายจุดมาก
นี่คือเพียงแค่หนึ่งวัดนะ
นี่เผลอๆวันนี้เราไหว้ไม่หมดด้วยซ้ำ
ใช่
เทปนี้พิเศษจริงๆอ่ะ
ต้องกลับมาอีกรอบนึงอ่ะ
เดี๋ยว
พิเศษสุดๆเลยไม่เคยรู้มาก่อนเลยอ่ะ
พาไป มาอาจารย์อ่าและตอนนี้เราก็อยู่ภายในพระอุโบสถของวัดใหญ่
ค่ะ อืม
ซึ่งอยู่ด้านหลังเราคือหลวงพ่อโต
ฉันมาครั้งแรกมาตั้งหลายรอบมันไม่เคยแวะมาเลยจริง
อืม
ทำไมพี่ถึงไม่แวบเข้ามาหรือไม่รู้
ๆไม่รู้
เห็นไหมเราก็
ชอบ
เราก็
ไม่รู้
เข้าใจตลอดว่าตรงนั้นคือโบสถ์
ไม่รู้ คุณโหน่งมาบอกว่าจริงๆนี่คือพระอุโบสถ
เออ
ที่เราไปไหว้ทุกครั้งนะพระวิหาร
เออ
เราอะเข้าใจผิดมาโดยตลอดว่าตรงนั้นคือพระอุโบสถ
คือ แล้ว
ใช่
ถ้าเกิดความหมายของคุณโหน่งคือตรงเมื่อกี้ที่เราไหว้ พระอัฏฐารสใช่ไหม
ฮะ
อืม
ครับ
พระอุโบสถอันเนี้ย คาดว่าน่าจะมาพร้อมกัน ดังนั้นหลวงพ่อโต
อ๋อ
สร้างก่อนพระพุทธชินราชนะครับ
ต้องบอกนี้ค่ะหลายๆคนโดยส่วนใหญ่เนี่ยมากราบสักการะขอพรเขาขอเรื่องสติปัญญากับความกล้าหาญสองข้อเนี่ยเป็นเมนหลักและทุกคนที่มาโดยส่วนใหญ่โบราณเนี่ยค่ะเขาจะมาขอเรื่องของการมีการมีสมาธิการมีในเรื่องราวของการสติเวลาเรามากราบสักการะขอพรมาเพื่อสงบจิตสงบใจมา
สติ ใช่
ใช่
เพื่อระลึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เมื่อเราเข้ามาถ้าเกิดมานั่งมานั่งทำสมาธิอยู่หน้าองค์ท่านอย่างเงี้ย
อืม
พอเรามีสติมีสมาธิปัญญาก็จะเกิด
ปัญญา ใช่
อืม
สุดท้ายแล้วไอ้ปัญหาทั้งหมดที่เรามีเผลอๆเราแก้ได้
ค่ะ
อืม
คุณโหน่งก็แอบกระซิบมาว่าฝั่งพิพิธภัณฑ์น่ะ มีของน่าชมเยอะมาก
เออ
รับรองคุณเดินเล่นได้ทั้งวันแล้วคุณจะเห็นประวัติศาสตร์อะไรที่สวยงามมาก
พามาเที่ยวหน่อยดิพาพามาเที่ยวหน่อย
ฮะ ไปสิเอาไหมล่ะ
เออเออ
เออ
เขียนคอมเมนต์กันเข้ามาถ้าอยากให้เราพามาไหว้พิษณุโลก
หรือนะคะให้เราจัดทริปมาเนาะท
เออ
ริปพิเศษมาเลยเดี๋ยวไม่แน่เร็วๆนี้จะมีทริปนะคะทริปต้อนรับปีมะเสงสองห้าหกแปดเพื่อความมีสิริมงคลคุณคะพี่มิกพี่เบนซ์มันมีหนึ่งคำถามอ่ะเราไม่
อืม เออ
ค่ะ
แน่ใจว่าเป็นคำถามที่ดูแล้วเนี่ย มันนอกเรื่องหรือเปล่านะแต่ยังจะขอลองถามดูนะ
เอาดิ
ด้วยความที่เราไปในหลายสถานที่ในหลายจังหวัดเนี่ยเราอาจจะได้ยินว่าองค์หลวงพ่อโตเนี่ย ในหลายหลากหลายวัดเราเข้าใจองค์หลวงพ่อโตก็คือ
พระพุทธจารย์โต
ถูกเราเข้าใจแบบนั้นจริงๆทำไมถึงในแต่ละวัดเรียกว่าองค์หลวงพ่อโตหรือว่าสร้างเพราะความยิ่งใหญ่ของท่านเลยเรียกองค์หลวงพ่อโตอยากรู้
อืม
ใช่ครับก็ก็จะเป็นคนในสมัยก่อนเนี่ยเพราะว่าอ่าองค์หลวงพ่อเนี่ย
นิดนึงค่ะ
ก็คือจะมีลักษณะที่องค์ใหญ่
อืม
อ๋อ
อ่าองค์ใหญ่กว่าพระในวัด
หลวงพ่อโตทุกคนจะเข้าใจเป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โต
ใช่ใช่เราเข้าใจแบบนั้นอ๋อจริงๆแล้วคือในยุคสมัยก่อนเนี่ยพอเราสร้างพระองค์ใหญ่ๆเนี่ยเขาจะเรียกว่าองค์หลวงพ่อโต
หมด
โบราณสถานที่สำคัญก็จะมีที่วิหารพระศรีศาสดาอีกที่นึงแล้วก็จะเป็นวิหารพระเจ้าพระนิพพานของวัดนี้เหมือนกันครับผม
อืม ค่ะ
ก็อย่างพระศรีศาสดาเนี่ยก็จะเป็นพระพุทธรูปที่สร้างพร้อมกับหลวงพ่อพุทธชินราช
อ๋อ
แต่ว่าองค์ที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็นองค์จำลองเหมือนกัน
ค่ะ
องค์จริงไปอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหาร
ค่ะ อ๋
อืม
อืม
อแล้วอีกที่หนึ่ง
อีกที่นึงก็จะเป็น วิหารพระเจ้าพระนิพพาน
ค่ะ
ที่ว่ามี หีบพระศพขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็มีฝาพระบาทยื่นออกมา
ค่ะ
ค่ะ
ออกจากหีบพระศพ
อุ้ย
เออทำไมถึงทำแบบนั้นน่ะ
ใช่
ก็เหมือนลักษณะว่าในสมัยเมื่อครั้งที่ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน
ค่ะ
ครับทีนี้ก็เหลือ พระสาวกรูปหนึ่งที่ยังมาไม่ถึงก็คือพระมหากัสสปะพระมหากัสสปะมาถึงปุ๊บเนี่ยก็จะเข้าไปกราบ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายขอให้ฝ่าพระบาทของพระพุทธองค์เนี่ยยื่นออกมา
อืม
หลังจากนั้นพระบาทของพระพุทธองค์เนี่ยก็เลยยื่นทะลุหีบพระศพออกมา พระมหากัสสปะก็เลยเข้าไปกราบแล้วก็ใช้หน้าผากเข้าไปแตะอ่าก็ทีนี้ต่อมาก็เหมือนเป็นกุศโลบายว่าถ้าใครมากราบตรงพระเจ้าพระนิพพานเนี่ย
อืม
อ่าก็กราบเสร็จขอความสิริมงคลอะไรต่างๆเสร็จปุ๊บก็เข้าไปกราบแล้วก็ใช้หน้าผากไปแตะที่ฝ่าพระบาท
เดี๋ยวจะพาไปทำ
อยากเห็นละ
ไป
ไป
อิ่มบุญอิ่มใจแม่อาจารย์
คือต้องบอกแบบนี้ค่ะเราเองครึ่งชีวิตเนี่ยเรามาเฉพาะโซนหน้า
อืม
อืม
ไม่เคยเดินมาด้านหลังวันนี้มาถ่ายรายการโคตรคุ้มเลย
ค่ะ
ต้องบอกแบบนี้
<laughs>
เหมือนที่ความรู้สึกของอาจารย์น่าจะเหมือนตอนที่อาจารย์พาผมไปเจดีย์ชเวดากอง
อ่าใช่ใช่ใช่
ผมไหว้แต่ตรงกลางไม่เคยไหว้ตรงอื่นเหมือนกัน
ฮะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณโหน่งมากๆเลยนะ เชิญชวนหน่อยสิครับ ใครมาไหว้วัดใหญ่
ก็อยากจะเชิญชวนประชาชนทุกท่านนะครับยิ่งถ้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยมาพิษณุโลกนะครับก็มาไหว้หลวงพ่อพุทธชินราชนะครับก็ในวัดหลวงพ่อพุทธชินราชเนี่ยก็จะมีศาสนสถานที่สำคัญอีกเยอะแยะมากมายนะครับนอกเหนือจากวิหารหลวงพ่อพุทธชินราช
ค่ะ
อืม
นะครับผม
เอาจริงๆเลยนะ ถ้า ถ้าเกิดสามารถมาแบบที่มีคนนำไหว้ หรือว่าบอกที่ไหว้ที่ถูกต้อง
ค่ะ
หรือที่ควรจะไหว้ได้ดีที่สุด
ใช่
อืม
เพราะว่าทุกครั้งที่มา มีโอกาสมาแล้ว อยากให้ไหว้ให้ถูก ให้ไหว้ครบทุกที่
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณโหน่งมากๆนะคร
ขอบคุณนะค
คั
บ
ะดีค่ะ
ว่าว่า
มีอะไรจะบอกเพิ่ม
มีสิคะคุณขาสำหรับใครนะคะรอฮะ
ไม่ใช่ มีเด็ดกว่านั้น
อะไรอะ
เมื่อกี้จำตรงหลวงพ่อเหลือได้ไหม
เอ้ยจำได้
อะไรอะ
เห็นต้นโพตรงนั้นไหม
อ่ะ
เห็น
บอกเข้าไปอายุเท่าไหร่
เท่ากับหลวงพ่อพุทธชินราชก็หกร้อยหกสิบปี
เฮ้ย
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 บอกแล้ว มีเรื่องให้ว้าวไม่หยุด
แสดงว่าในในใน้วัดแห่งนี้เนี่ยมีอะไรอีกหลายสิ่งเลยนะ
โอ
จริง
คุณคะ
นี่
ดังนั้น
ตรงนี้ก็ไม่น่าจะเบาอยู่นะ สูงมาก
องค์นี้ประมาณ สี่พันห้าร้อย กว่าปี
โอ้ยจานก็นานไป